ด้านหลังของผมก็คือปราสาทปรางค์กู่อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษขับขี่ทางไกลกับ New Mazda BT-50 เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด สรุปแล้วน้ำมันถังแรกเกือบ 1,000 กิโลเมตร 2.2 ดีเซลเทอร์โบ 163 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร รุ่นนี้เป็นเพียงรุ่นเดียวในรายการจำหน่าย New Mazda BT-50 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ให้ Paddle Shift มานะครับ ถ้าเป็น Isuzu 2.2 DDI Max Force นั้นจะมี Paddle Shift มาให้เฉพาะรุ่นท็อปตัวถัง 4 ประตู Hi-Racer ขับ 2 ยกสูง 992,000 บาท ช่วงล่างในช่วงการเดินทางเขาอาจจะมีการโยนอยู่บ้างนะครับ นี่ขึ้นอยู่กับผิวถนน แต่โดยทั่วไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ตอนนี้ผมอยู่บนถนนยางมะตอยราบเรียบ ก็ไม่รู้สึกว่าเด้งดีดแต่ประการใดนะครับ แต่ถ้าไปเจอถนนที่เป็นลูกลอนหน่อย แล้วก็ไม่ราบเรียบตะปุ่มตะป่ำอย่างคอนกรีตนะครับ จะรู้สึกได้ถึงอาการโยนของช่วงล่างด้านหลัง แต่ที่ตอบโจทย์นั่นคือเรื่องของสมรรถนะการออกตัวไวขึ้นเร็วขึ้น ตรงนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกับตัว Isuzu 2.2 D-MAX Max Force นะครับ ซึ่ง Drive Tripper ก็ได้ทดลองขับอยู่ใน playlist เดียวกันนี้ เบาะนั่งเป็นเบาะผ้ามีการแซมหนังอยู่ตรงกลางนิดนึงที่เหลือเป็นผ้า แต่ดีไซน์แล้วเนี่ยมีความโอบกระชับ มาดูแต่ละน้ำหนักของแต่ละท่านดูว่านั่งแล้วกระชับเพียงใด เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือแบบคลาสสิก เบรกมือดึงมีช่องวางแก้วน้ำ2จุด แต่ที่พักแขนระหว่างเบาะคู่หน้าเป็นหนัง ขอบคอนโซลเกียร์เป็นวัสดุหนัง ในส่วนช่องวางของตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าดีไซน์คล้ายๆ กับตัวเปิดฝากระบะท้ายเป็น texture เป็นเว้านะครับ ด้านบนเปิดได้ ด้านล่างเปิดได้ 2 ชั้น จะเห็นแนวสันตรงนี้นะครับ เป็นดีไซน์ที่รับกับคอนโซลหน้า แต่ที่มุมคอนโซลทั้งสองฝั่งจะไม่มีที่วางแก้วน้ำ จอเครื่องเสียง 9 นิ้ว ลำโพง 6 ตำแหน่ง เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มีช่องเชื่อมต่อ USB Type C สำหรับด้านหน้า 1 จุด แล้วก็ช่องต่อไฟ ไม่มีแท่นชาร์จไฟไร้สาย แอร์ปรับ manual สวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ พวงมาลัยหุ้มหนังและ multifunction พร้อม Cruise Control ที่พักแขนวัสดุบุนุ่ม มีที่เก็บแว่นตา ด้านซ้ายมือ มีกระจกส่องพร้อมกับไฟ ฝั่งผู้ขับขี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีไฟแต่งหน้าแล้วก็เป็นม่านบังแดด ก็เดินทางขนของนะครับ ฝุ่นก็อาจจะติดมาที่เบาะผ้าครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน มีช่องวางแก้วน้ำโดยขอบของช่องวางแก้วน้ำก็เป็นพลาสติกกันเลอะเปื้อนเป็น USB Type C ช่องแอร์แยกส่วน การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ขับขี่ใช้ความเร็ว เสียงลมก็ไม่ได้ทำให้ได้หนวกหูนะครับเกิดกับการใช้งานเดินทางโดยทั่วไป ล้อลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมยางขนาด 265/60 R18 ที่กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมสีดำมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แต่ว่าไม่มี blind spot เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ที่เปิดประตูเป็นสีโครเมียมแวววาว บันไดมี texture กันลื่นเป็นสีดำ ด้านบนไม่มี rack หลังคา เสาอากาศก็เป็นแบบหนวดกุ้ง ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บนหลังคา ที่ข้างกระบะไม่มีการตกแต่งลายสติ๊กเกอร์ มีเซ็นเซอร์ด้านท้าย เซ็นเซอร์กะระยะเฉพาะที่กันชนท้ายเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านหน้าจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะ โครเมียมก็ตกแต่งอยู่ที่ด้ามเปิดฝากระบะท้าย พร้อมกับกล้องมองหลัง หน้าจอของกล้องถอยหลังก็จะชัดอยู่ในระดับกลางๆนะครับ น้ำหนักก็พอดีพอดีมือสำหรับสุภาพบุรุษด้านท้ายมี liner ให้พร้อมกับขอเกี่ยวทั้งหมด 4 จุดคือฝั่งละ 2 จุดของกระบะ ใต้กันชนหน้าบริเวณล้อคู่หน้าจะมีแผ่น cover นะครับพลาสติก กระจังหน้าตกแต่งเป็นสีดำเงา โลโก้ Mazda เริ่มเทิมเลยครับ ที่มุมกันชนมีไฟตัดหมอกมีรังผึ้งรังผึ้งตรงนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศ
ไฟตัดหมอกหน้า LED ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ไฟท้าย LED
ตรงนี้นะฮะมีระบบช่วยลงทางลาดชัน ที่หน้าจอก็มีองศานะครับในการดูองศาเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับ วงเลี้ยวรวมถึงองศาการชันการทิ่มลงของตัวถังรถหรือว่ามุมเอียง ต้องยอมรับว่าตอนนี้ขุมพลัง 2.2 ดีเซล มีอยู่ด้วยกัน 2 เจ้า ซึ่งเป็นบล็อกเดียวกันนั่นก็คือ Isuzu Max Force ตัวที่ใช้กับ D-Max และ Mazda BT-50 ฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างก็คงเป็นในเรื่องของออปชันที่ได้วาง position ให้ลดหลั่นเลือกใช้ได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับ ก็ต้องไปทดลองขับและทดลองนั่งด้วยตัวของคุณเองว่า 2.2 เครื่องยนต์ดีเซลขุมพลังใหม่ล่าสุดนั้น เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณมากน้อยแค่ไหน แต่ที่เด่นชัดนั่นคือเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยมและเดินทางไกลเนี่ยเห็นผลชัดเจน ซึ่งการทดลองขับครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีchallenge โดยส่วนตัวน้ำมัน 1 ถังน้ำมันดีเซลนะครับจะสามารถขับได้ถึง 1,000 กิโลเมตรหรือไม่ โดยเดินทางไกลเป็นทางราบผสมกับการใช้งานในเมือง น้ำมันเต็มถังเติมเต็มที่บางนา จากบางนาขับกลับไปศรีราชา จากศรีราชาขับกลับมากรุงเทพ และต่อเนื่องไปที่อัมพวา จากอัมพวาตอนนี้ก็ขับระยะทางยาวๆเลยครับมาแดนอีสาน มีการใช้ความเร็วอยู่บ้าง รวมถึงการเร่งแซง มาเติมน้ำมันที่จังหวัดขอนแก่น ระยะทาง 950.5 กิโลเมตร น้ำมันในถังเหลือให้วิ่งต่อ 190 กิโลเมตร เติมกลับเต็ม 62.88 ลิตร เฉลี่ย 15.11 กิโลเมตรต่อลิตร
น้ำมันดีเซลเต็มถัง แสดงระยะทางวิ่ง 1,170 กิโลเมตร
สำหรับน้ำมันถังที่ 2 ผมเติมเต็มถังจากขอนแก่น วิ่งไปอุดรธานีและลัดเลาะทางรองมาออกที่จังหวัดศรีสะเกษขณะนี้นะครับ ก็ผ่านทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ เรียกว่ามีทั้งทางเขาทางแคบ รวมถึงทางราบยาวๆ ขณะนี้อยู่ที่ระยะทาง 617.8 กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 13.8 กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันในถังเหลือให้วิ่งต่ออีก 565 กิโลเมตร ถึงขับบี้ขับแบบว่าเร่งแซงบ่อยๆ ผมก็ยังได้ 13.5 13.2 เรียกว่า 13 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปเลยครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงกับการใช้งานชีวิตประจำวันโดยไม่บรรทุกครับ
ในน้ำมันถังที่ 2 เส้นทางจากศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เป็น 4 เลนแล้วเส้น 220 ต่อเนื่องไปถึงอำเภอขุขันธ์แล้วก็เลี้ยวขวาเป็นเส้น 24 เข้าไปที่บุรีรัมย์แล้วก็กลับกรุงเทพ
ขับขี่ทางยาวๆบนถนนเส้น 24 นะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้ความเร็วได้คงที่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนะครับ มาที่หนองบุญมาก จบที่ระยะทาง 925.6 กิโลเมตรบนหน้าปัดน้ำมันเหลือต่อวิ่งถึง 235 กิโลเมตร และอัตราสิ้นเปลืองแสดงอยู่ที่ 14.8 กิโลเมตรต่อลิตร จะสังเกตได้ว่าน้ำมัน 2 ถังเมื่อขึ้นสีส้มเตือนแล้ว ผมก็จะเข้าเติมน้ำมันทันที แม้ว่าจะเหลืออยู่100กว่าโลก็ตาม เพราะว่าตรงขีดนั้นมันติดมันดันอยู่ที่ขีดสุดท้ายพอดีครับ มันไม่มีเรนจ์สีแดง ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยง ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมูลจัด Drive Tripper สวัสดีครับ
Isuzu D-Max Highlander 2.2 ขับ 2 รุ่นท็อป รุ่น M ช่วงล่างเนียนนิ่งกว่าเยอะ และเต็มแพ็คเรื่องระบบความปลอดภัย ADAS แต่ราคา 1,137,000 บาท